สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Blox Fruits ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ซึ่งมีการอัปเดตล่าสุดเลยก็คืออีเวนต์วาเลนไทน์เอาเป็นโจรสลัดละกัน อันดับแรกนะครับตอนนี้ผมได้สุ่มผลไปแล้วได้ผลหนามมานะครับ ก็ถือว่าดวงไม่ดีเลยทีเดียว มาดู quest นี้ก่อน นี่เลยครับวาเลนไทน์ item จะเป็นการสุ่มทุกชั่วโมงนะครับ ไม่ได้เล่นมานาน นี่เป็นอาวุธประจำตัวของผมนะครับ ผมมีคนไปตรงนู้นแล้ว คือตัวผมไม่ถนัดสาย Blox Fruits นะครับ ก็จะเป็นผลพระอันนี้เป็นผลที่คุณผู้ชมแนะนำกันมาและเป็นผลที่รู้สึกว่าเล่นง่ายที่สุด
Okay.
แล้วก็เหมาะกับสายดาบด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะไปเกาะที่เป็นรูปขนมหวานละกัน ไปฟาร์มกันต่อช่วงนี้ เผื่อจะได้ item นะครับ รู้สึกว่ามัน item มันสุ่มยากมากๆเลย แปลงร่างปึ๊บอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยอะไรเนี่ย จะขึ้นเรือ เกิดอะไรขึ้นทำอะไร งงเลยครับท่าน โอ้โอ้โอ้ อย่าเข้ามา อย่ามาอ๋อช่วยด้วย อย่าทำร้ายผมเลยช่วยด้วย พุ่งก่อนเน้นพุ่งก่อนหนีก่อน มันล่อเราไปตั้งครึ่งหลอด โอ้ยสู้ยากนะผลนี้โอ้โอ้เออ เหมือนเรือจะบักนะครับเดี๋ยวผมซื้อเรือใหม่ก่อนเปลี่ยนลำจะไปได้ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีตัวปีศาจกลางทะเลเกิดขึ้นผมจะไปช่วยเขาละกัน ช่วย skill ช่วย skill จะเลเวลครับเอาเลเวล ถ้าเป็นผลพาร์ทร่างตื่นก็คือเหมือนเป็นร่างสองเนาะ มันก็จะทำให้ตัวละครคุณผู้ชมเดินบนน้ำได้ ถ้าเป็นร่างแรกมันจะไม่ได้นะครับโอเค ได้เลเวลมา1เลเวลก็ยังดี ไปกันต่อแล้วกันจุดหมายของผมก็คือการฟาร์ม นี่ก็เป็นเรือรูป ohmza นะครับ ผมอยู่ใน clan น้องๆเขาโอ้ทำไมมันขึ้นยากจังเลยโอ้ช่วยด้วย อัปเดตมาเขาปรับอะไรหรือเปล่าปกติมันจะขึ้นได้เลยนะครับ โอเคไปได้ต่อ แล้วเกาะโดนัทไปทางไหน ขับไปตามทางก่อนละกัน เหมือนว่าช่วงนี้ item มาใหม่แล้วเหมือนกับว่าคนเล่นโหดขึ้นนะครับจังหวะเมื่อกี้ที่ผมสู้นี่คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ skill ฟุบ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 โอ้โห คือตัวผมมาทางสายดาบครับซึ่งใน stat ของผมนั้นก็จะไม่มีผลปีศาจเลย แต่ส่วนตัวผมก็จะเล่นสายแบบนี้แหละครับ ก็ stat เก็บไว้แล้วกันเผื่อเขาอัปเดตก็จะได้ใช้ตรงนี้อัพไปต่อ โดยที่ไม่ต้องมาฟาร์มให้เวลตันนะครับ กายร่างครับกายร่าง มา 2 skill แต่ถ้าใส่ skill ผมใช้เป็นดาบนี้ดีกว่า item แล้วก็ saber ครับรู้สึกมันจะแรงสุดๆแล้ว นี่ Z ถือดาบฟึบ แล้วก็ slash skill ฟึบอ้าวไม่แม่นไม่แม่น มาช่วยกันมาช่วยกันเร็ว มาแจกเวลครับมาเอาเวล ปล่อยไปปล่อยไป ขับเรือเล่นๆในนี้จะได้ไปเกาะโดนัทไหม โอเคเคลียร์ ไปดีกว่า ต้องมีสงครามเกิดขึ้นแน่ๆมันขึ้นว่า in combat ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ โอ้ จะได้ไปไหมนี่รอบนี้3ตัวเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย คงไม่ได้นั่นแล้วล่ะกลายร่างก่อน โอ้โหมาต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวก่อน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  จะตายจะตาย ระยะใกล้แล้วกันไม่โดนครับพลาดไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยมันรุมยิงผม ไหนตัวจริงตัวปลอมนี่นี่นี่ skill ได้อยู่โดนโดนโดน ตัวผมก็จะตายด้วย น่าจะได้ item ด้วยเนาะ อยู่ safe ระยะใกล้ละกัน เรือจะรอดหรือเปล่า โอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยอุ้ยเรือเหลือ1,000ครับท่านเหมือนมันโหดขึ้นนะโอ้ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย จังหวะนี้ถ้าใส่สร้อยก็ช่วยได้นะครับเพิ่มในการ regen มันต้องใกล้ๆใส่ตรงๆฐานตัวละครมัน skill อ๋อเดี๋ยวโดนลูกหลงยาว ไม่ได้มาสู้ครับมาฟาร์ม ตัวอะไรมาอีกนอกโลกเนี่ย เราก่อนเรื่อง6,000แล้วเอ้ยอย่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครับอย่า โอเค item นี้ได้มาแล้วครับช็อปมาอะไรเนี่ย แล้วก็ได้มาอีก1เลเวล มันต้อง skill อย่างเดียวครับตัวนี้ ฟันธรรมดาไม่ได้ โอเคครับได้มาอีก1เลเวลไปดีกว่า น่าจะใช่นะครับก่อนนี้ ลักษณะมันเป็นดูเป็นหมู่บ้านขนมหวานนะครับ นี่แหละน่าจะถึงแล้วล่ะ นี่เกาะมาใหม่หรือเปล่าไม่คุ้นตาเลย เพราะว่าถ้าเวล50มันจะต้องมีกลุ่มโจรสลัดเพิ่มขึ้นมานะครับกลุ่มทหารไว้ฟาร์ม โอเคกว่าจะเจอตัว quest มา รับภารกิจกันเลย รับทราบมา let's go เปิดสีดำๆที่เท้าด้วยเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็จะต้องไปสู้ศัตรูด้วยถ้าบางตัวมันใช้ เกราะดำๆเนี้ยถ้าไม่ใช้ฟันมันไม่เข้าครับ ก็ลากมาเป็นกลุ่มก็ได้เนาะ ลากมา แต่ในเรื่องการที่จะทำ อะไรที่มันเป็นเวอร์ชั่น3เวอร์ชัน4คงไม่ได้ทำนะครับนี่ผมมาเล่นให้คุณผู้ชมดู เป็นคร่าวๆละกัน แล้วก็จากคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมขอมาด้วยนะครับว่าอยากเห็นพี่โอมเล่น Blox Fruits ได้เลยครับ เดี๋ยวจะไปสู้กับคนอื่นแล้วโอ้ได้แล้วนะครับ heart หนึ่ง มันได้จริงๆด้วยครับนี่เลยนี่เลย นี่ครับ heart โอเค ที่ต้องเอาไปแลกตรงตอนเริ่มเกมอะครับ เวลาครบก็ต้องรับ quest ใหม่ เอาเมาส์กดได้เลยครับถ้าเป็นก่อนๆจะต้องไม่ได้เซตบ้านเลย <laughs> แย่แล้ว แล้วจะกลับเกาะปราสาทยังไงเนี่ย งั้นผมตัดไปจังหวัดที่ 2,410 แล้วกันนะครับ โอเค 2,410 แล้วครับ เดี๋ยวผมไปดู item ที่เขา restock ก่อนละกัน ก่อนไปก็เอาเป็นเรือหางนกยูงดีกว่า มันต้องเป็น Luxury นะครับ เรือหรู นี่ต้องคุยกับคนนี้ มา เนี่ยแหละ เรื่องตังไม่น่ามีปัญหา เพราะว่ามันก็น่าจะได้จากภารกิจด้วยนะครับ โอ้ไวขึ้นเยอะเลย จำเกาะไว้มันจะอยู่ข้าง ต้นไม้ครับ ต้นไม้นี้แล้วออกขวาก็จะเจอปราสาทตรงกลาง นู้นเลยครับทางนู้น ถ้ากราฟิกสูงมันคือมันจะเห็นระยะไกลได้เลยครับ น้อเข้าอยู่นะ เท่เท่เท่มาถึงเกาะแล้ว จะมีใครอยู่ที่เกาะไหมโอ้17 ล้าน 17 ล้านนี่ฝันไปเถอะครับ เอาอะไรไปสู้ skill ผมน่าจะทีเดียวตาย เพราะว่าถ้าค่าหัวเยอะ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะความถึกก็จะมากขึ้นด้วย stat เขาจะมีความทนทานมากกว่านะครับ การต้านทานของศัตรูในการต่อสู้โอ้ยพูดถึงก็มาเลย
Oh no!
ดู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 ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าทำร้ายผมเลยหนีก่อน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  โอ้โหแปลงร่างไม่ทัน หยุดล็อกก่อน เดี๋ยวเข้ามา โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่าลืมผมมังกรช่วยด้วย โอ้ อะไรเนี่ย จังหวะไม่ได้ใช้ผลพาตลอดเลยโอเคว้ามานี่เลยแล้วกัน โอ้ limited color light pink aura 1,000 หัวใจจะไปเก็บยังไงนี่ก็จะประมาณนี้นะครับอีเวนต์แล้วก็รูปแบบการเล่นด้วยก่อนไปขอสู้สักแมตช์หนึ่งแล้วกัน จะไหวไหมนะ ผล love มั้ง อ้าวเอามันมาถึงก็เปิดเลยอะไรเนี่ย โอ้ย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  เดี๋ยวนี้สู้ยากแล้วเพราะว่าผลมันมีบินมีอะไรเยอะ ไม่น่ารอดน่าจะแพ้ตรง skill นั่นแหละ ต้องลองมาที่แคบดีกว่า full moon ด้วยนะครับใครจะมาทำ quest ช่วงนี้ก็มาได้ มา ลุยเลย บินไปไหนแล้วพี่ ไล่สับไล่สับ โอ้ย มันต่อนครับถ้าโดนเดียวก็ตายได้เลือด regen ไม่ทันไปไหนล่ะ โอ้ปิดท้ายหน่อยเอ้ยไม่น่า skill เลย ตาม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  ตามตามอย่าให้มันหนี ขึ้นไป ฟึบ มันหนีมันหนี ไปไปไป ฟันฟันฟัน ไม่น่าทันนะมันบินดูทรงแล้วมันบินหนี โอเคมันบินหนีแล้วนะครับ ไว้รอดูกันต่อใน EP ต่อๆไปในเกม Blox Fruits นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ